สวัสดีครับ อยู่กับผม brightpatalon นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรม Eco Cozy Beachfront ชะอำนะครับ ก็เป็นโรงแรมที่เพิ่งเปิดใหม่ได้ประมาณสักปีหนึ่งนะฮะ ถือว่ายังสดใหม่อยู่มากเลยนะฮะสำหรับโรงแรม โรงแรมนี้นี่มีหาดส่วนตัวนะฮะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำที่เห็นวิวทะเลด้วยนะฮะ เดี๋ยวยังไงเราพาไปดูบรรยากาศรอบๆโรงแรมกันไปครับผม นี่ก็เป็นหน้าโรงแรมนะฮะ ส่วนจุดเช็คอินจะอยู่ซ้ายมือตรงนี้นะฮะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นห้อง sky pool villa นะครับผม มีสระว่ายน้ำเป็นจากมุมสูงนะ อ่า นี่ บรรยากาศก็ประมาณนี้ อันนี้คือเป็นสระส่วนตัวแล้วก็มีเห็นวิวทะเลด้วยนะ ส่วนห้องนอนก็ นี่ด้านนี้ ห้องน้ำอ่ะ มีประตูเชื่อมกับห้องนอนนะฮะ ประตูอีกประตูด้านนี้ก็เหมือนกันเดินเข้ามาได้เลย นี่ฮะ ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวนี้พี่เขาจะพาไปดูห้องเป็น Pool Access นะครับ ที่นี่ขายดีนี่ก็จะเป็น Pool Access กับวิลล่าด้านหน้าใช่ไหมพี่ อ่า เดี๋ยวนี้พี่เขาพาไปดูก่อน อ่า ขอบคุณมากครับพี่ อ่า นี่นะครับ สองพันสามร้อย บาทนะฮะ เป็นห้อง Pool Access นะฮะ ก็มีสระน้ำตรงนี้เปิดประตูไป สระน้ำเลยเดินนิดเดียวฮะตรงนู้นก็ไปตรงทะเลได้เลยเหมือนกัน นี่ฮะห้องก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับจาก pool access ก็เปิดกระจกออกมาเดินเปิดประตูเดินออกมาเนี่ยฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระเลยนะฮะ เป็นสระใหญ่ก็คือจะเห็น ทะเลด้วยนะครับ มีสระเด็ก บรรยากาศดีตรงนี้เมื่อวานนี้ครึ้มนะแต่ว่าวันนี้ เริ่มมีแดดฟ้าสดใสอะตอนนี้ วิลล่าด้านบนตรงนี้เราดูไปแล้วนะครับเมื่อกี้ ก็ห้องที่ขายดีห้องจะเป็นด้านหน้าครับ เนี่ยครับก็จะเป็นห้องด้านหน้าห้องนี้เลยฮะอยู่ที่คืนละ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนตัวมีสระหน้ามีสระด้านหน้านะครับแล้วก็เดินลงทะเลนี่นิดเดียวครับตรงนี้ อ่านี่นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นห้องที่เราอยู่นะครับเป็นไทยเริ่มต้นของที่นี่ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทรวมอาหารเช้าด้วยนะครับผม อ่าอันนี้หม่าม้าชอบกระจกมากเลยนะหม่าม้า
เลยลกหน่อย
เออห้องรกก็ไม่หน่อยอะรกเลยแหละ <laughs> อยู่มาสองวันแล้วนะตรงนี้อ่ะกระจกยังไงหม่าม้า
อ๋อกระจกเวลาจะแต่งหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ
แล้วก็เปิดไฟตรงนี้ได้
เอาอันนี้หม่าม้าชอบมากอ่ะมีกระจกให้สำหรับคนที่ชอบแต่งหน้า
เออ
ไม่ดิสำหรับคนที่ก็แต่งหน้าอยู่แล้วผู้หญิงอะ
แต่ว่าอันนี้มันก็จะเห็นชัดขึ้นแบบว่าเออจะได้รู้ว่าหน้าวอกไม่วอกอะไรเงี้ยเปิดได้
<laughs> อ่า อ่ามันเห็นชัดเหมือนไฟแต่งหน้าเลยใช่ไหม
เออใช่
อ่า นี่ก็แอร์นะครับเสียบคีย์การ์ดปกติทั่วไปนะครับเสียบคีย์การ์ดแอร์ระบบแอร์อยู่ตรงนี้ พี่ขุนเดินไปล้างตัวเลย
กลัวไหมพี่ขุนถอดรองเท้าเลยครับ
เปิดดึงเข้ามาเออ <laughs> เอาไปล้างตัวก่อนล้างตัว อ่าล้างตัวกันก่อนล้างตัวหมุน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 ล้างตัวก่อนลงสระน่ะ เออ เสร็จแล้วเหรอ <laughs> มาเดี๋ยวปลาล้างให้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยล้าง เอออ่ะไปไปไป เจ้าเอ๋ยเดี๋ยวเจ้าเอ๋ยมานี่ เจ้าเอ๋ยมานี่ก่อนเร็ว เจ้าเอ๋ย
ชอบแล้วเนี่ยชอบแล้ว น้องเปียกเสื้อ
นี่ดูเจ้าเอ๋ยดิ ไป
ชอบใหญ่เลย โอ้ตีน้ำมันจะก้มตีน้ำเฉยๆใช่จะก้มตีน้ำ โอ้โอ้โอ้อยากวิ่งอ่ะ <laughs> วิ่งตาม
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง วิ่งนะขมำจมนะลูก
วิ่งตามขุนพล
เออ เออมาลงมาเลย เออมาเลยมา เร็วดิอาญาอะไรล่ะเร็ว ลงมาเลย โอ้โห <laughs> เก่งเก่งเก่ง การหายใจเก่งมาก โอ้โห อ่ะขึ้นเลยพี่ขุนขึ้นเลย พี่ขุนขึ้นแล้วก็ลงมาเลยไม่ต้องกลัวป๊าป๊ารอช่วยอยู่ตรงนี้ ลงมาเลย <laughs> ชวนน้องเล่นเหรอ อ่ะลงมาเลย ลงมาเลยลงมาเลย อ่ะเร็วลงมาเลยพี่ขุนอ่ะอ่ะป๊าป๊ารอ อ่ะเร็ว อ่ะเร็วมาเร็วเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว <laughs> เออ
พี่ขุนไม่จมแล้วเก่งจังเลย
สาวผ่านมาตรงนี้ไหมมาตรงนี้ไหม
ก็เลยนั่งเนี่ยตี
เอ อ
ตีขา
สาตรงนู้นก็กี่เซนนะประมาณสี่สิบเซนใช่ไหม
อันนี้ค่ะสี่สิบเซน
ไอ้ตรงนู้นอ่ะอันนี้ ตะตุ่มอ่ะกี่เซนไม่รู้นะแต่ว่าเด็กเล็กเดินได้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้สี่สิบเซน ตรงสไลเดอร์นี่สี่สิบเซนแล้วก็อันนี้ร้อยยี่สิบเซนนะ วิวก็นี่เลยเป็นทะเลเลยมาเลย <laughs> ต้องการหายใจลงมาต้องทำยังไง เออการหายใจ เอาจะเล่นอันยา อ่าพี่ขุนลงมาเลย เมื่อกี้พี่ขุนสไลเดอร์นะน้ำกระเด็นเข้าจอมขวัญ <laughs> อ่ะลงมาเลย <laughs> อะไรลูก เราจะไปสระว่ายน้ำมันเงี้ยเหรอเดินลงมาได้เลย อ่านี่นะแล้วก็เดินนิดเดียวทะเลเลยเนี่ย เจ้าเอ๋ย อ่าตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นแล้วนะช่วงเช้านี่น้ำลดลงไป ถึงตรงไหนอะตรงนั้นอะบอกไงล่ะ อ่า นี่ฮะเงียบสงบนะครับส่วนตัวมากครับวันธรรมดา เจ้าผ่านไปไหนคะ อ่ะเจ้าเอ๋ยไปเลยเดินมาแบบปั๊มเมื่อยละ ไปเดินมาหาพี่ๆนู่นน่ะไป เร็วไปหาพี่ขุนเร็ว ไปคุณพ่อนป้าย อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเล่นทรายกันต่อนะ หมาบ่นเลยคะ
ก็เขาบอกว่าเขาบอกว่าทำขอทำเท้าผิดมันบอกโอ๊ยหลายรอบแล้ว
<laughs>
ก็ใช่สิมันใส่ผิดหลายรอบแล้วมันก็บ่น มาม่าต้องเป็นคนบ่นว่าหลายรอบละ
ไป ว้าว
ว้าวแดด
นี่เดินลงแค่นี้ อ่ะเจ้าเอ๋ย ไป
เฮ้ยเฮ้ยระวังนะทิม หน้าหาดบางเกตมีร้านค้า
อืม
ไหนอ่ะอ๋อนี่เหรอร้าน
เจ้าเอ๋ยมา หันน้องๆเร็วเร็วเร็วไปเอารองเท้าเร็ว <laughs> ไปเราดำมาเลยครับ เจ้าเอ๋ยมานี่เร็วเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ยมานี่เร็วมานี่เลยเร็ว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  เออมารีบมาเร็วมานี่เร็ว มาเร็วลูกมาเร็ว เธอมาสิเขาไปมานี่กันหมดแล้วเร็ว
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยแสดงว่าแถวเนี้ยแมงกะพรุนเยอะ
เออ
เนี่ยเอาหูลองจับอ่ะ
เฮ้ย <laughs> ไม่ตกใจเหรอ
อ่ะลองดิ มาดิ
เฮ้ยเฮ้ยมันนิ่มๆหยืดๆว่ะเออว่ะมันเหมือนเราจับดิ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ มันก็เหมือนที่เราลวกกิน
พ่อหูลองนี่นี่สองตัวนะ
ไปเอาหม้อมาไป ไปเอาหม้อมาเลย
นี่สองตัวนะ
เอ้ยประมาณ
ไอตัวที่เป็นๆเมื่อกี้หูจะจับขึ้นมาเลยอ่ะจับขึ้นมาแล้วก็ใส่ปากเลย
สบายนะ เจ้าเอ้ยมานอนกับฟ้าอย่างนี้มา
ของน้องอย่าไปจับนะแมงกะพรุนอ่ะ
เจ้าเอ้ยสำลักแล้วมันอ่ะเจ้าเอ้ยมานี่เรา ลุกไม่ได้เหรอมา เจ้าเอ๋ยจะเดินไปไหนลูก เจ้าเอ๋ยเดินไปไหนคะ ไปไหน เราไปไหน เจ้าเอ๋ยเล่นทรายมาเหนื่อยไหม อ่าจอมขวัญเอาเอาจอมขวัญหยุดหยุดหยุดทำอะไรอะจอมขวัญ
ใส่
ทำอะไรคะนู่นหนูอีกคู่หนึ่งไปเอาตรงนู้น ไม่แย่งน้องไปเอาตรงนู้นไป เออไปเอามาเดินกับน้อง อ่าไม่แย่งกันเข้าใจปะ เข้าใจปะ เออเข้าใจกะ <laughs> น่ะใส่ไปเดินกับน้องอ่ะคู่กันเลยอ่ะไป อ่ะเจ๊เอ๋ยตามเจ๊ขวัญมาเร็วมา เออไป <laughs> พี่ขุนเอ้ยคิ้วขมวดแล้วมันเคร่งเครียดขนาดนั้นเลยดูการ์ตูนนะฮะ ขุนพล ขุนพลบอกว่าปิดแล้วนะ เออ <laughs> หมาหมา ตอนนี้เรากำลังจะไปกินอาหารเช้ากันนะฮะ อ่ะไป อ่าห้องอาหารอยู่ด้านซ้ายมือนี่นะฮะ มาเร็วมาทางนี้เร็ว อาหารเช้าที่นี่ก็เป็นบุฟเฟ่ต์นะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูลายบุฟเฟ่ต์ที เดี๋ยวรอมาม้ากันรอมาม้าไปตักก่อน อุ้มไอตัวนี้อยู่แค่ขี้มูกเหรอคะ ไหนลูกนก อ๋อ นกมันกินขนมอยู่อ่ะ
เขาไม่ให้เดินนะ เห็นไหมที่คนเขาเดินกันเขาใส่แมสกันหมดทุกคนเลย
มาม้า
ถ้านั่งอยู่ต้องต้องใส่แมส ถ้านั่งอยู่อ่ะไม่ต้องใส่แมส
บรรยากาศดีไหมหมาม้า
ดีมากเลยค่ะ
ไม่ร้อนใช่ไหมเนี่ย
ไม่ร้อนเลยนะ
<laughs> เออ พวกหมึกซาชิมินี่เรามีวันไหนบ้างครับพี่ที่นี่
หมึกซาชิมินะคะจะมีเข้ามาวันศุกร์วันเสาร์นะคะใช่
ใช่ ศุกร์เสาร์นะฮะช่วงศุกร์เสาร์ยังไงก็โทรมาก่อนหรือว่ามีตลอดพี่ศุกร์เสาร์เนี่ย
มีตลอด
โอเคไงขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวไปรอครับ อ่านี่นะฮะสองร้อยห้าสิบบาทครับ ก็ต้องบอกว่าไม่แพงนะครับเพราะว่าตรงนี้ดูจากบรรยากาศแล้วก็สถานที่ด้วยนะฮะเพราะว่าตรงนี้เราอยู่ในตัวโรงแรมเลยนะครับ ก็พวกอาหารเครื่องดื่มก็มีนะครับสามารถสั่งด้านในได้เลย นะฮะ